ในรอบแรก ทำไอศครีมให้หนูนะคะ โอ้ได้เลยไม่มีปัญหา ส่วนตัวฉันคิดว่าไอศครีมที่อร่อยที่สุดก็คือไอศครีมจากแตงโม ขั้นแรกแค่ต้องหั่นแล้วก็เอามาปั่นแน่นอน มันอร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยเนอะ ใช่แล้วใส่ลงไปในเครื่องปั่น และจากนั้นก็ใส่ครีมสดๆลงไป และแน่นอน เปิดเครื่องเลย เยี่ยมมากสมบูรณ์แบบ และฉันมีหลายแพ็คเจ๋งๆอยู่อย่าง เราไม่ต้องทิ้งเปลือกเก็บไว้ใช้ได้ และแทนที่เม็ดแตงโมเราใส่เม็ดช็อกโกแลตลงไป มันดูเหมือนจริงมากๆ ทีนี้ก็เสียบไม้เข้าไป และตัดให้เป็นชิ้นที่สวยงาม และแน่นอนต้องราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตด้วย กินให้อร่อยนะ ก็ไม่เลวนะ แต่มาทำไอศครีมจากคุกกี้ดีกว่า เอาล่ะทุกคนพร้อมไหมได้เวลาทุบแล้ว เฮ้ยย่า โอ้โอ้ ไม่ต้องห่วงผมทำเสร็จแล้ว กลิ่นหอมมาก เหลือแค่แทนนม แล้วก็เสียบไม้เข้าไป ในกระเป๋าแป้งของผมมีหมากฝรั่งรสมิ้นท์อยู่ มันทำให้ลมหายใจเย็นจนแช่แข็งได้ โอ้นี่ไง เจ๋งเลย มาลองทำกันเถอะ เย็นจัง เอ้ยผมหนาว เยี่ยม ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว และไอศครีมก็พร้อม น่ากินจังเลย อยากลองโอ้ ก็ได้ก็ได้นี่เป็นของน้องเจส แล้วข้าวกินให้อร่อยนะน้อง โอ้ต้องตกแต่งด้วยหมากฝรั่งสักหน่อย นี่แล้วเข้าโอ้โอ เทนมลงไปแล้วก็เปิดเครื่องได้ คุณย่าทุกอย่างโอเคไหม ทุกอย่างดีจ้าขอบใจนะ เอาล่ะ ทีนี้ก็มาแช่แข็งกัน และนี่ไอศครีมก็พร้อมแล้ว โอ้ ตักออกมาสักลูก และใส่ไว้ในโคน กินให้อร่อยจ้า ว้าว ทุกคนเก่งมาก ขอบคุณค่ะ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้มันคือไอศครีมรสโอริโอ หนูชอบมากๆ แต่ว่าหนูไม่เคยลองไอศครีมแตงโมมาก่อน หวานจัง โอ้ สุดยอด หนูถูกใจมากๆเลย คุณย่า อะไรกันเนี่ย โคนอันใหญ่เบ้อเริ่ม หนูพอใจจริงๆ โอ้ เจ๋งจัง มีหมากฝรั่งด้วย ยายคิดได้ไงเนี่ย โอ้ แล้วก็เป่าลูกโป่งได้ด้วย หนูตัดสินใจแล้ว คุณย่าคือผู้ชนะ โอ้เย่ ขอบใจจ้าหลานรัก ครั้งนี้หนูอยากกิน มันฝรั่งทอด แป๊บหนึ่งนะ โอ้จริงด้วย งานนี้ไม่ต้องเสียเวลาทำอาหารด้วยซ้ำ เราแค่ต้องการโนเทลล่ามาทำมันฝรั่งทอดที่เจ๋งที่สุดในโลก เป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลยใช่ปะล่ะ เยี่ยม ทีนี้ก็เทโนเทลล่าลงไป และเขย่า และมันก็พร้อมแล้ว โอ้ ดูนี่สิ สีสันสดใส โอ้ นั่นมันฉลาดมากหลานรัก เก่งมากจ้า ส่วนย่าจะทำแบบ original ย่าจะใช้ผลไม้ที่ชุ่มฉ่ำและสีสวยงาม ย่าคิดว่าหลานสาวของย่าต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน โอ้ ดูสิ มันสวยแค่ไหน และก็เอาไปอบได้ ส่วนฉันจะทำมันฝรั่งทอดจริงๆ ต้องทำมาจากมันฝรั่งเท่านั้น จะเป็นรูปแบบดั้งเดิม และก็เอาไปทอด เพราะใช้เตาอบมันใช้เวลานานเกินไป และนี่ขนมของฉันพร้อมแล้ว นี่คือผลงานชิ้นเอกเลยใช่ไหม คุณย่า ตื่น ช่างเถอะ อ๋อโอ้มันฝรั่งทอดของย่าไหม้หรือเปล่า โอ้ สวยงาม สมบูรณ์แบบกินให้อร่อยจ้า ว้าว ทุกคนทำได้ สุดยอดไปเลย ผลไม้อบแห้งเหรอ น่าลอง แต่ว่า มันค่อนข้างเหนียวนะ เอาล่ะ หนูจะลองจานที่เหลือ ว้าวเชฟทำมันฝรั่งทอดสวยมากเลย มันทำให้หนูนึกถึงฮอทดอกนะ งั้นเลยต้องกินกับซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ด มาลองกันเถอะ นี่มันวิเศษจริงๆ อยากรู้จังว่าพี่ชายทำอะไรมา โอ้ ทั้งสวยแล้วก็สดใส ว้าว แล้วก็อร่อย น่าสนใจจริงๆ ใช่แล้ว หนูชอบมันมากๆ โอ้อร่อยเหาะเลย พี่ชายชนะ หนูรักพี่นะ เย้ เจ๋ง คาดไม่ถึงเลยจริงๆอะ สุดยอดเลยใช่ไหมฮะ โอ้ไม่เอานะไม่ต้องเศร้า เอาล่ะ และครั้งนี้หนูอยากกินไข่ดาว
ได้เลยคุณหนู เดี๋ยวฉันทำให้ มีหมูน้อยที่ชอบกินไข่แดงอยู่ และใส่สีลงไปในไข่ขาว ฉันจะทำไข่ดาวหลากสี ฉันแน่ใจว่าเจสต้องชอบอาหารจานนี้แน่นอน เป็นไง และแน่นอนต้องมีซอสมะเขือเทศ และก็มัสตาร์ดด้วย และทำเป็นรูปอิโมจิหน้ายิ้ม โอ้เก่งมากจ้ะ ส่วนย่าทำไข่ดาวตามสูตรต้นตำรับของย่าเอง สูตรนั้นก็คือ ไส้กรอกมีไม้จิ้มฟัน และไข่ 2-3 ฟอง และก็นี่ ดอกไม้แสนสวยของย่าใช่ไหมล่ะ โอ้ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว มันช่างสมบูรณ์แบบจริงๆ และผักใบเขียวก็ทำให้มันสมบูรณ์แบบมากๆ โอ้ กินอะไรเนี่ย ไฟไหม้งั้นเหรอ หลานย่า หยุดก่อน ดูนั่นสิไข่ไหม้ โอ้พระเจ้า ทำยังไงดี เฮ้อไม่มีเวลาทำไข่ดาวฟองใหม่แล้ว งั้นก็ตกแต่งแบบนี้แล้วกัน หวังว่ามันจะช่วยได้บ้าง กินเลย
อ๋อ จานนี้มีกลิ่นเหม็นๆนะ หนูไม่กินอาหารไหม้นะ โอ๊ย ไข่แดงโอเคอยู่ แต่ดูนั่นสิ ไข่ดาวของคุณย่าน่ากินมาก ดอกไม้ก็สวย ว้าว รสชาติก็สุดยอดมากๆ ว้าว เชฟทำเค้กออกมาน่ารักจัง เป็นหน้าอีโมจิมาลองกันเถอะ ฮะว้าว นี่มันอร่อยมากๆ สุดยอด งั้นผู้ชนะก็คือ เชฟ
โอ้ในที่สุดในที่สุดฉันชนะแล้ว
เอาล่ะ ฉันอยากกินเค้กกับลูกกวาดสกิทเทิลที่ฉันชอบที่สุด
ง่ายมาก สิ่งที่สำคัญคือต้องใส่ขนมไม่ยั้ง เธอต้องตกแต่งมันให้เท่าเค้กที่จะทำได้ และมันจะกลายเป็นสิ่งที่หลานย่าต้องการ และเพื่อไม่ให้ขนมหล่น ย่าจะทำอย่างอื่นด้วย แต่ก่อนนั้นย่าต้องการแป้งโด ใส่นม ใส่ไข่ แล้วก็ใส่แป้งด้วย แล้วก็ผสมให้เข้ากันด้วยมือ โอ้ เกือบจะเสร็จแล้ว เหลือก็แค่นวดอีกนิดนึง แล้วก็ตัดให้เป็นเส้นยาวๆ แบบนี้เลย ดูสิมันเจ๋งมาก จากนั้นจะมาแปะบนลูกกวาด แล้วก็ตอนนี้เค้กจะเข้าบนเตาอบแล้วล่ะ ดูสิย่าทำได้ดีมากเลยใช่ไหม ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักแล้ว ใครเขาหลับกันขณะทำอาหารเนี่ย นี่มันไร้ความรับผิดชอบชัดๆเลย เธอชอบเค้กของฉันไหมล่ะ ดูสิมันสดใสและก็สวยงามขนาดไหน แต่ยังไม่หมดนะ ฉันต้องการทำให้เค้กมีสีสันสดใสทั่วเลย และเพื่อที่จะทำมันฉันต้องใช้เครื่องเป่าผมด้วย มันจะละลายลูกกวาดสีสกิตเตอร์ลงมา สมบูรณ์แบบ เหลือก็แค่เติมลูกกวาดลงไปอีกนิดหน่อย น่ากินมาก ใช่ เติมลงไปอีกนิดนึง โอ้ย่าคิดว่าเค้กของย่าพร้อมแล้วล่ะ ได้เวลาออกจากเตาอบแล้ว ย่ามั่นใจว่าเบ็ตตี้ต้องชอบแน่ๆ มันออกมาสวยงามมาก เธอชอบรูปปั้นของฉันไหม ฉันคิดว่ามันเป็นผลงานศิลปะดีเยี่ยมเลยล่ะ
โอ้ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันต้องทำเหมือนกันนี่ และฉันรออะไรอยู่ ฉันต้องตกแต่งเค้กด้วยเร็วๆนี้แล้วล่ะ ฉันต้องการเครื่องยิงลูกกวาดสกิทเทิลแต่มันใช้ยังไงนะ ให้ตายเถอะ ฉันต้องการลูกกวาดบนเค้กนะ ไม่ใช่ที่ห้องแบบนี้โอ้แทนแทนพร้อมแล้วล่ะ เบ็ตตี้ถึงเวลาเลือกแล้วใครจะเป็นผู้ชนะ กินให้อร่อยนะ เอาเค้กสนุกก้อนเลยยกเว้นของเอมม่า แต่บางทีมันจะอร่อยก็ได้นะ ก็ไม่นะเป็นเค้กธรรมดา มาดูกันว่าเค้กตรงกลางเป็นยังไง ก็มันน่าสนใจมากเลย โอ้นี่มันคนละเรื่องเลย อร่อยมากค่ะคุณย่า แต่ยังคงต้องลองเค้กของเชฟแซกก่อน แน่นอนมันดูเจ๋งมากเลย และรสชาติก็ดีเยี่ยม ฉันหวังว่าอยากกินลูกอมทุกลูกให้หมดเลย มันอร่อยเกินบรรยายอะ แซคเธอชนะแล้ว
โอ้เย่ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะ
ครั้งนี้ฉันอยากกินเค้กแตงโม
ครั้งนี้เป็น challenge ที่น่าสนใจมากเลย ฉันคิดว่าฉันมีวิธีทำเค้กแตงโมได้แล้วล่ะทั้งลูกเลย แน่นอนฉันรู้ว่าก่อนอื่นต้องปอกเปลือกทั้งหมดให้ออกก่อน สำหรับเค้กของฉันต้องการเนื้อเท่านั้น แบบนี้เลย เรียบร้อย ตอนนี้ก็ง่ายมาก ดูสิเห็นไหม ตอนนี้เธอต้องตัดแตงโมให้เป็นเค้ก โอ้ย่าไม่ต้องเยอะขนาดนั้นหรอก ทุกอย่างง่ายมากด้วยแตงโม แค่ผ่าครึ่งแล้วก็คน แล้วก็ใส่เจลาตินเล็กน้อย แล้วก็คนให้เข้ากัน แต่ก่อนอื่นเราต้องทำให้มันเละๆก่อน และตอนนี้ ก็ถึงเวลาของเจลาตินแล้วล่ะ สิ่งที่สำคัญคือต้องทำอย่างระมัดระวังนะ
คุณย่ามันเจ๋งมากเลย โอ้ส่วนฉันจะใช้ทุบแตงโมด้วยที่ขุดเพชร ระวังด้วย
เปลือกมันกระเด็นไปหมดแล้วหยุดนะ
โทษทีค่ะฉันเล่นมากเกินไปอะแต่ไม่ต้องห่วงแตงโมใกล้เสร็จแล้ว ดูสิเหลือแค่แตงโมน่ากิน แต่การเสิร์ฟแตงโมธรรมดาให้เบ็ตตี้คงไม่ได้มันต้องเจ๋งกว่านี้ ฉันตกแต่งแตงโมด้วยของอร่อยสารพัด และก็มันจะเหมือนเค้กมากขึ้น แบบนี้เลยดูสิมัชเมลโล่ก็เจ๋งมากเยลลี่ก็เจ๋ง ใช่
ชวนอ้วกสุดๆเลย แต่ทุกคนรู้ดีว่าเค้กที่แท้จริงต้องทำยังไง ต้องเป็นหลายชั้นหลายชั้นแบบนี้ สิ่งที่สำคัญคือต้องใส่ใจกับเรื่องนี้ทากาวชิ้นแตงโมและด้วยครีมพิเศษ แล้วก็เกลี่ยครีมให้เข้ากัน และยิ่งดีถ้าเพิ่มสีสันลงไปด้วย เค้กของฉันเป็นสีเขียวจากด้านล่าง และสีแดงจากด้านบน เป็นการผสมสีที่ยอดเยี่ยมมาก ไม่เลวเลยนะ ส่วนย่าเตรียมเยลลี่แตงโมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ และคงไม่มีใครเดาวิธีการทำแตงโมนี้แน่แน่นอน ไม่แน่นอน เพราะเค้กของฉันดีกว่าเยอะเลย ไม่เพียงแค่นั้น ฉันจะวาดให้มันเหมือนแตงโมจริงๆ แล้วก็ฉันจะทำหน้าตาให้มันด้วย ดูสิมันน่ารักขนาดไหน
เบตตี้ถึงเวลาลองแล้วล่ะ เย้ เอมม่าเธอทำอะไรมาเนี่ยแค่จิ้มขนมลงแตงโมเหรอเนี่ยแน่นอนว่าก้อนนี้ต้องใช้ความพยายามแต่คนอื่นพยายามมากกว่านะ และรสชาติของมันก็เฉยๆ ฉันเคยเห็นเค้กที่ดีกว่านี้ มาดูกันว่าเชฟแซกเตรียมอะไรให้ฉันบ้าง เค้กดูสวยงามมาก แต่มันจะอร่อยขนาดไหนนะ เค้กนี้วิเศษจริงๆ เหลือแค่ลองเค้กของย่าสุดที่รักแล้วล่ะ ดูจากเนื้อสัมผัสแล้วมันคือเจลลี่แน่นอน สนุกจังเลย โอ้ใช่ คุณย่าเธอทำได้ มาอร่อยมากเลยล่ะ
โอ้เย่ย่าหวังไว้อยู่แล้วล่ะ
ครั้งนี้ทุกคนต้องทำเค้กตุ๊กตานั่งเหมือนฉัน ฉันคิดว่ามันเป็น challenge ที่สนุกแน่นอน
มันยากแน่ๆจริงๆมันง่ายมากเลยตั้งหาก
นี่คือฉันเอง
ย่ามีความคิดดีๆแล้วจะทำเค้กให้มันเหมือนเมตตี้ ด้วยความช่วยเหลือของผลไม้เหล่านี้ มันจะง่ายมาก แล้วก็ใช้กีวี จากนั้นก็ผลไม้อย่างอื่น ตกแต่งให้เป็นหลานสาวที่น่ารักของฉัน ดูซิว่ามันน่ารักขนาดไหน น่ารักมาก สิ่งที่เหลือก็แค่ต้องทำผม จากนั้นก็เสิร์ฟได้
เป็นความคิดที่เจ๋งมากแต่มันไม่เหมือนเบ็ตตี้เลย ฉันก็ชอบผลไม้นะ และผลเบอร์รี่มากด้วย แต่ไม่อยากเสียเวลาพูดถึงเวลาทำเค้กกันแล้ว ฉันต้องวัดมันด้วยมือ โอ้แน่นอนใบหน้าไม่มีดวงตาได้ไง เห็นแล้วแสบตาแน่นอน แล้วเราก็ทำตากันด้วยเยลลี่ลูกตา และอันนี้ฉันจะเอามาทำเป็นปาก เป็นไงมันเหมือนมากเลย สิ่งที่เหลือก็คือใส่ผม แล้วมันออกมาสวยมาก
มันเหมือนหุ่นไล่กาเลยนะ แต่ก่อนที่ฉันจะเริ่มทำ ฉันต้องเปลี่ยนรูปร่างของเค้กให้มันกลมๆก่อน ฉันจัดการเรื่องนี้ได้ง่ายมาก ตอนนี้ฉันก็ได้แล้ว และตอนนี้ฉันจะใส่ตุ๊กตาลงไปในเค้ก เค้กจะดูเหมือนชุดกระโปรงเก๋ๆเลย ยังไม่หมดนะ แน่นอน ต้องใส่วิปครีมด้วย แต่นั่นมันกินไม่ได้สักหน่อย ตุ๊กตานะ โอ้หยุดนะคุณย่า ทำของคุณย่าไป หลังจากนั้นฉันต้องใส่น้ำหวานแสนอร่อยลงไป ให้เค้กก้อนนี้พิเศษสุดๆ โอ้เวลานี้แหละ ฉันชอบมากเลย ฉันชอบที่สุดตอนที่เค้กของฉันออกมาสวยงามแบบนี้ ใส่สปริงเกิลนิดหน่อย โอ้เย่เพียง สวยมาก แล้วก็มาลองกัน ฉันมั่นใจว่าใครๆก็ต้องชอบชุดเดรสนี้ โอ้ สวยมาก เบ็ตตี้เลือกเลย
ว้าว ฉันชอบเค้กทุกก้อนเลย แต่ฉันจะเริ่มจากของคุณย่า เค้กของเธอดูน่าอร่อยสุดๆ มาดูกันว่าดีจริงไหม อร่อย ใช่ แต่มีบางอย่างขาดหายไป เอมม่า เธอทำอะไรออกมาอีกแล้วเนี่ย ทำไมเค้กของเธอหน้าตาน่ากลัวแบบนี้ ไม่ นี่มันไม่เหมือนฉันแน่นอน ฉันหวังว่าอย่างนั้นมันจะอร่อยนะ ทั่วไป ฉันเคยกินอร่อยกว่านี้ ยังเหลือของเชฟ โอ้ว้าว เค้กนี้มันเจ๋งมากเลย เพราะฉันเหมือนตุ๊กตาจริงๆ แต่ยังต้องมาดูนะว่าอร่อยเหมือนกันไหม นี่มันอร่อยเกินบรรยายเลย แซกกินดีด้วยเธอชนะ เจ๋งมาก
เย้ มันแหง่อยู่แล้ว